สวัสดี FC ครับวันนี้อาจารย์เข้ามาวิเคราะห์เลขธูปเมื่อวานเราแตก3ตัวนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะวิเคราะห์เลขธูปรัฐบาลไทยให้ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กับอาจารย์นอตตี้กับบรรยากาศวันนี้ก็ผู้คนไม่หนาแน่นก็สบายดีนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพาชมบรรยากาศกันเข้ามาก่อนหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์เสียงชัดเจนเนาะโอเคเดี๋ยวไปที่น้องมาดครับ อาจารย์เขาสำนักศาสตร์จังน้อยช่วงนี้ อันแห้งเหมือนเป็นน้ำแปด <laughs> อันมานี่ได้ฉายาไหมเลยเด้อาจารย์นอตตี้แปดอยู่ไหนเนี่ย ใครก็หู้จักไปที่นี่นะครับงวดศูนย์นะเขาบอกว่าศูนย์พ่อมึงบอกเนาะงวดนี้แปดโคตรพ่อมึงบอกมานะ ฮะ เสียงหายบ่
โอ้แบดเบิร์ดแดงแดงแวบแวบอยู่นี่
เราอีกตัวนึงไหมเนี่ย อันกล้องที่มันมีสีเหลืองไปเปลี่ยน ไม่ได้เหมือนป่ะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง
ด้านนี้บอกกระพริบดิ
อันนี้
อันนี้ได้อยู่
บอ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไมค์ก่อน อ่ะเสียงหายบ่ครับเสียงหายแป๊บหนึ่งครับผม 1,500 กว่าคนเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แม้แต่แบบโทรศัพท์มันยังเหมือน เดี๋ยวบอกเกิดไปสร้างไหนก่อน ไอ้เอาให้ไทเกิดสร้างให้เนี่ยแบตเหมือน แม่ เห็นบ่เกอ เอามาให้ไอ้ก็ได้ไอ้เบิ่งเอง แบตเหมือนไหนกลุ่มชาติไหนเนี่ยไอ้ชาติโทรศัพท์ไหนเนี่ย
เปิดแล้วก็คือเปิดเองวะ เมื่อคนเปิดวะ
บ่ มันชื่อสีหาดบัวเขาวะ โหลทดสอบเสียงมายังครับเสียงมายัง โหลทดสอบเสียงมายังเขาเบิ่งนะ เสียงมายังครับเสียงมายังเสียงมาไปครับพี่น้อง เสียงมาไปเสียงมาไปโหลทดสอบ
โอ้ยคนมือไหล
ทดสอบครับเสียงมายัง โอเคเสียงมาแล้ว อ่ะเสียงมาแล้วครับ อ่ะก็สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเนาะกะ ที่จริงมื้อนี้เนี่ยกับว่าช่วงนี้คนเท่าหน่อยอาจารย์ก็เลยขึ้นว่าสีผักแต่ว่าซองกล่องมานั่งเต็มคือเก่านะครับก็เลยได้เข้ามานะครับเป็นไดแปดเท่าเป็นยังไงเนี่ยผลประกอบการนะครับ มือเคลื่อนเนี่ยถ้าไพ่ได้เบิ้งไล่มือว่านเนี่ยผมเนี่ยถือเหล้าได้มือเนี่ยผมห้องเกือบตายเนี่ยผมเยาะเย้ยเหมือนอะไรเนี่ย ผมจะว่าให้ฟังมือว่านเนี่ยผมบอกว่าสิ หวยไทยเนี่ยคันผมให้แล้วมันจะออกเหล้าอยู่ทั้งอาทิตย์จนก็หวยไทยจะออกเลย นะครับผมให้ไปมือแรกมันก็ออก3ตัวเลข6 2 6 3เนาะ3ตัวไปที่นี่มือว่านผมเลยนั่งอยู่กับลูกน้องผมเลยวางที่263ออกแล้วมันเหลือ638มึงไอ้ที่ซื้อตัวเดียวซื่อๆนี่1,106กลับนะว่าสิซื้อที่ ก็เลยขี่ที่ก็เลยกด100เดียว6กลับก็เลยเหมือนเงิน600 บาท ก็เลยได้มา90,000พี่น้อง ฟังวันนี้ก็ทายให้ม่วงโอ้ยไอ้นี่ เป็นไอเที่ยวก่อนเขาผ่านแล้วล่ะ เที่ยวก่อนออก263พากันจมว่าอุ้ยไอ้ก็ลืมซื้อผมก็ลืมซื้อเอาวันหน้าผมจะซื้อ638ผมก็ซื้อแล้วบาทที่เนี่ย
มีคนถามเลยไอ้ทัศน์จะได้บ้างนะโอ้ย
เจ้าว่าซื้อบ่ผมซื้อแล้วครับตี 4ผมลุกขึ้นซื้อ บัตรที่นี่แต่ว่า2ตัวไม่ได้ซื้อ2ตัวกันนะผมซื้อ38กับ68อีกก็สิได้อีก2ตัวแต่ว่าซื้อแต่3ตัว เพราะเลขออกห้องเกือบตายแล้วก็ผมจำได้เลยว่าผมอัดคลิปแล้วผมก็บอกให้เอาหวยไทยไปซื้อนะครับเนาะ ไปเองว่านามันก็จะเหลือ มันจะเหลือ62ที่ขั้นออก นะครับเหลือ62ส่วน3ตัวผมคิดว่ามันจะออก628บัดนี้เพราะฉะนั้นต้องวิ่นกันอยู่ใน4คู่นั่นแหละครับผู้ลังคนมันเอาไปซื้อ4ตัวถือเซยหมดแล้วนะครับ นะมันจะเป็นอย่างสี่มันจะคล้ายงวดศูนย์หลุดมันจะเป็นอย่างสี่แหละครับ
อาจารย์ แม่วนิดาก็ถูก
ถือแม่นวะ
นะครับ
พองวดนั้นแม่วันที่ด่าเราอยู่ร้อยเอ็ดเราถือก่อนเราก็ได้จักแสนนี่แหละงวดนั้นนะครับ632งวดนี้เราน่าจะถือหลายนะครับเราจับทางถือ
ซื้อเก้าอี้มาให้30ตัวครับ
เก้าอี้30ตัวโอ้อนุโมทนาบุญกับแม่วันนี้ดาเลยนะครับเนาะ อาจารย์ก็ถือขึ้นกัน100พุ่น ฮะ ได้บาทหนึ่งโอ้ บาทหนึ่งนี่900เนาะโอ้วะเอา900เก่าละ อาจารย์ห้องเกือบตายเสียงมามีเลย อ่ะบัดที่นี่นะครับเลขเฮ้านะครับมันก็รุดนะครับงวดเมื่อกี้8นี่บ่มีตั้งแต่3ตัวหลัง3ตัวหน้า6ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเลขทั้งหมดรวมเป็น20ก็ตัวนี่บ่มี8เลยนะครับ ซึ่งมันก็แปลกๆอยู่นะครับแต่กับบ่มีก็ดีอย่างนึงเพราะว่ามันดังคักหลายมันก็ซื้อยากงวดนี้เขาก็จะได้เขาอั้นคือเก่าบ่ล่ะงวดนี้ แม่นอั้นเขาก็กล้าสู้ลงไหมครับคันเขางวดเมื่อกี้อีกผมคิดว่าตลอดชีวิตเขาคงว่าขายเขาแหละล่ะ แม่นครับเพราะว่าคันเขางวดเมื่อกี้8นี่บอกไปเลยว่าชาติหน้าเขาก็บ่ขายแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าคันหลุดปุ๊บเขาก็ยังน้อยเขาก็ได้สู่เขาอยู่นะครับมันหลุดงวดนี้ก็เป็นงวดที่2นะครับเลขเขาเนี่ยเขามามีทั้งหมด15งวดนับตั้งแต่1กรกฎาคม เขาหลุดมา2งวดก็คือ1พฤศจิกา0 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็งวดเมื่อกี้นะครับเนาะตอนศูนย์หลุดเนี่ยผมก็ถือด่างที่ละตอนนี้ผมเปิด TikTok มาได้เลยคนด่าตั้งแต่บักแรกมาบักสุดท้ายครับ ว่ายังน้ำเขากับ8อยู่ไหน8อยู่ไหนฮะล่ะ8ไปไหนวะคือฮะล่ะว่ายังกับว่าได้เอา8นั้นไปเที่ยวอยู่สะดอก นะครับเพราะว่าตอนศูนย์หลุดปุ๊บพอศูนย์หลุด1พฤศจิกาตอนศูนย์น่ะก็ดังมาคักแม่นบ่ล่ะ ดังจังสี่ล่ะแต่ว่าพอซ้ำ8 8มันดังคักโพด อันหมดประเทศนะครับฮอดประเทศนอกนะ พอศูนย์หลุดงวดกะต่อมาผมก็กลับมาได้เลยแม่นบ่ล่ะผมก็กลับมา91 97บนล่างเลย ผมยังจำได้อยู่งวดที่ออก91 97น่ะผมห้องใส่กล้องไผดาผัว <laughs> แล้วยังหันเลขเขาก็เข้ามาเรื่อยๆจนเขากลับมาย่านอีกเทื่อนะครับ มาดัง8ไปนี่ผมกับฝันแม่นเลขขัง8เนาะผมฝันนะ เนี่ยบ่มีจากรางวัลเนี่ยเจอว่าคนอย่างมาฝันแม่นครับเสียเนาะ ก็ยังบอกกูอยู่ขังว่าอันขังให้ออกแล้วมันขังหนีสำหรับครั้งนี้หรือนะครับ บ่กล้าไปฮอดตลาดแล้วบัดนี้ มื้อก่อนไปเที่ยวคือกัน ไปนั่งอยู่สะพานเทพสุดาจอดรถปุ๊บ แจ้งข้างๆเพิ่นเว้าเลยเฮ้ยแปดบ่เห็นมาเลยแม่คิดในใจว่าเขาสิฮู้ว่ากูเป็นคนบอกว่า <laughs> นางอยู่คำนองมาไอ้เขามาเมื่อต่อสนอก แกล้งวัยรุ่นเนาะครับเนาะทั้งอย่างเขาต่อยเนาะโอ้ยว่ะแปดเลยนะอันก็โคตรจะไปเฮ็ดอันข้างแน่พะนะคิดในใจแม่ คุ้มหน้าไว้ย่านเขาเลี้ยวเห็นนะครับบัดสุดท้ายเขาก็มาให้ happy birthday ให้คือเก่านะครับเนาะเขาหันมาเห็น แม่นครับผมก็ไม่เคยเห็นว่าในประวัติศาสตร์มันจะอันแบบนี้บางทีจะอันตัวจอเฮาเนาะ4คู่อันนี้อันตั้งแต่80 3ตัวก็อัน ครับผมมาหัวว่ามันดังเนี่ยตอนเลขออกแล้วคนโพดดานี่แหละนะครับไผเปิดหน้าเพี้ยนขึ้นไผก็ถาม8อยู่ใส่นะครับคนดังนี่ยังก็ออกมาด่าเหมือนเนาะผมเลยเฮ้ยมันดังปานนั้นบ่สนอก โหนกระแสกันยังโพดเนาะ8มากี่โมงนะ บ่มาแล้วครับมันไปแล้วนะครับ อ่ะก็คือจังว่าครับเลขก็มีเขามีหลุดนะครับเนาะเฮากับบ่ฮู้ดอกว่าออกตัวไหนคันอาจารย์ฮู้อาจารย์คงสิซื้อเองเราเงินมาแจกนะครับผมก็เว้าอยู่ตลอดนะครับการงวดหน้านี่16 กุมภาพันธ์เนี่ย ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับเนาะให้มี6 63 68 38แล้วก็62นะครับ63 68 38แล้วก็62 3ตัวมี638กับ632ออกแล้วหมดแล้วนะครับเนาะ2คู่นี่นะครับ มันจะเหลือ62ข้างในออกแล้วเด้อให้จะเล่นงวดหน้าเด้อ นะครับ บัดที่นี่เม็ดเดียวคือ63ผมให้เลขตัวเก่า ผมคิดว่าเลขมันจะวนๆเวียนๆอยู่นี่แหละครับ คือปี65เนี่ย2565นี่1 กุมภาเนี่ยออก80บน16 กุมภาออก80ล่างออกตัวเก่าผมก็เลยว่ามันออก36บนแล้วมันอาจจะออก มันออก63บนแล้วออกจาก63ล่างก็ได้นะครับเนาะแต่4คู่ก็จะตัดออกงวดนี้ก็ง่ายลอตเตอรี่ซื้อง่าย เพราะว่าปกติงวดก่อนเสื้อพอผมเป็นครั้งแรกที่ผมเปิดแอปแล้วผมซื้อว่าท่านโม ในกระเป๋าตังค์ในลอตเตอรี่ผ่านนี่ผมมีจักใบเพราะว่ามันดังครับโคตรกดปุ๊บเหมือนกดปุ๊บเหมือนงวดนี้มันต้องแย่งไพ่นางเลือกสบายเหมือนขึ้นนี่นะครับ ลอตเตอรี่ข้างหน้าก็ราคาเบาลงงวดก่อน5 ใบ 1,000 ผุนเด้ลังหมอง1,200นะครับซื้อคือเก่าผมนะ <laughs> อันลูกศิษย์ผมนะเพิ่นวิ่ง ลักล้านผุนเด้มังกี่ก็เพิ่นก็มาลุ้นเลขนำนะครับลูก เมืองพ้นนะเจ เลขออกเสื้อผมบ่กล้าเลี้ยวเบิ่งหน้าเพิ่นเลย เรียนเป็นล้านนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ได้มาก่อนนั้นก็วิ่งมากอะ ลองเบิ่งแหละ13งวดได้มาตั้ง15งวดได้ตั้ง13นะครับผิดไป2งวด แต่ว่าก็เหลือตนเพิ่นอยู่นะครับแต่8มันก็บ่มีเลยงวดนี้ก็เลขธูปบัดนี้ ธูปที่อาจารย์จุดนี่อาจารย์บอกเลยว่ามันตรงอยู่ในชุดนี้นะครับเนาะ มันก็จะตรงประมาณตัวสุดท้ายใหญ่ว่าคักหลายมันจะออกเหมือนแล้วนะครับเนาะ นะ แล้วก็หมอที่ก็เจ้าที่ผมมาไปนั่งกินเขาแล้วเขาว่าเรื่องแปดแล้วสุดท้ายหมอก็เป็นวันเกิดหมอหมอเลียวมาเห็นผมเอ้าอาจารย์นอตตี้ถือเค้กไม่ผมอวยพรให้คือเก่าไปไหนอ่ะ ว่าเรื่องแปดแล้วก็ให้อวยพรให้คือเก่าได้โอ้ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ตัวนี้ ก็เลยอวยพรให้หมอแล้วก็เลยถามว่าอายุเท่าไหร่26พอดี โอ้ยตัวนี้ละน้องแต่ว่าอันนี้คือเก่าเด้อสนอง แล้วก็เลยคือว่าเลข ผมมัก26ไหล ผู้ใดซื้อได้ก็เอา2662แหละแต่ว่าก็บอกปูแล้วอย่ากลับหัว <laughs> คืองวดเมื่อกี้กันไพ่แปลเลขถูกผมนี่มัน893จริงๆเขาแปล863ก็ได้เมื่อกี้ก็จะได้อยู่แต่ว่า งวดนี้ก็ขึ้นว่า6226ก็น่าจะออกเลยนะครับ คันบ่ออกก็คือเก่าละ6อยู่ไหน <laughs> แต่ว่างวดนี้ตามหลักแล้วงวดนี้กลับมาเนี่ย เขาจะบ่ขั้นเต็มตัววันไหน1 มีนาเขาน่าจะกลับมาเต็มตัวนะครับตอนศูนย์เขาหลุดเนี่ย1 พฤศจิกาหลุด16 พฤศจิกาเนี่ยเขากลับมาเขาแค่หลุด แต่1 ธันวาเขาเข้าบนล่างเลยนะครับเขาจะประกาศเลยแต่ว่าผมว่างวดนี้เขาอยู่ดอกเพราะว่า คือยังผมบอกหรอกเขาก็ล่อผมอยู่ปูคัดค้นเนี่ย นะครับพระเจ้าเลยว่าคือคัดแค่งวดนี้คัดทั้งสำนักเลยนะครับก็คือว่างวดเมื่อกี้เนี่ยมันดังหลายคนที่บ่เชื่อคนที่บ่ได้มีใจศรัทธาเขาก็มาซื้อนำ เห็นบ่เลขออกแล้วโพดด่าผมเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยอาจารย์นอตตี้หูฉี่หูดากอยู่ไหน ผมไปอ่านเบิ่ง ผมเลยทักไปหาคือว่าให้ผมมาเนี่ยแม่เป็น FC มานะเอ้าแม่เป็น FC คือเอิ้นข่อยหูฉี่มาเนี่ย <laughs> ผมยังแคปไปอยู่ได้เสร็จละ ลูกน้องผมส่งให้เบิ่งที่ไอ้ส่งมาเนี่ย อันเราโหวตอาจารย์นอตตี้หูฉี่หูดากผมเลยทักไปพี่คือว่าผมมาแท้ผมเห็นอย่างผิดผมขอโทษเด้อแม่เป็น FC มานะตอบผมมาเป็น FC คือว่าข่อยยังสั่นเนาะนะเพื่อสิว่าเป็น FC แบบนี้ <laughs> นะครับ นั่นแหละ ก้างวดนี้ก็จะเหลือแต่คนที่คือยังเฮาแหละจะถือเลขว่าถือเฮากับมาคือเก่าปู่ก็จะเมตตาคนจังซี่ล่ะผมก็อยากให้คนจังซี่ล่ะถือนะครับเนาะคนที่มันด่าผมก็อยากให้มันถือดอกนะครับเนาะ อ่ะผู้ใดเคยถือเลขนะอาจารย์เนี่ย79ไม่ถือเนี่ยอยู่นี่ยกมือเนี่ย โอ้ยกเครื่องนึงแบบที่เนี่ย ที่ยกเครื่องนึงมาอย่างเนี้ยขึ้นเขาหมดแล้ว <laughs> โอ้ สามตัวบ่ โอ้797เนาะ ครับ เลขเฮากับเขามางวด91มีไผท่านบ่91ท่านอยู่เนาะแม่เนาะมาดูท่านอยู่เนาะ 91 97เนาะครับก้อนหน้านั้นเนี่ยตอน8งวดติดมีไผท่านบ่8งวดติดก็จะมีดังมี446มี02ที่ดังนะครับสมัยนั้นนะครับ แล้วก็0หลุดปุ๊บแล้วก็กลับมาแต่91นี่คนก็ได้หลาย แต่งวดหน้านี่ก็ผมคิดว่าเลขผมมาแน่นอนนะครับ ความคิดผมนะคิดว่าน่าจะมาแน่นอนนะครับมันก็มีเขามีหลุดแหล้วเนาะเขาก็บ่ฮู้ว่าออกหยังหรอกนะครับ <coughs> โอ้ย ทำมากน้ำลาย กะทางนานะครับเนาะเขาเปิดลงทะเบียนติดสติกเกอร์รถฟรีแล้วผู้ใดออกย่างออกไปก็สามารถไปลงทะเบียนให้ลูกน้องผมย่างติดให้ได้นะครับเนาะ สติกเกอร์รถฟรีเสื้อเขียวซื้อแต่มือไหนครับเสื้อเขียว อ๋อนะครับเพราะว่าเสื้อเขียวเข้ามาแล้วมันเหมือนไป อ๋อนะครับเสื้อเขียวก็ได้แล้วนะครับเนาะเสื้อเขียวมาปุ๊บเหมือนเลยนะครับเนาะอยู่ข้างในห้องกระจกเด้อซื้อปุ๊บใส่เลย มือแห่คนหลายครั้งเนาะ มือแห่น่ะคนก็เป็นหมื่นครับผมก็เป็นลมนะครับเนาะ บางวันนี้สิได้แห่ไหมนะครับอันถามมันนึงเนี่ยสงกรานต์เขาว่าเล่น21มื้ออีหลีบ่ ไม่ยะสิว่าแล้วยะสิเล่นคักหลายสิเปื่อยนะครับเห็นประกาศว่าเล่นตั้งแต่วันที่1ถึง21พะนะ บ่ต้องเฮ็ดเวียกหรอกนั่น ฝากไว้ผู้ใดเหมือนหลายแน่เมื่อกี้ครับเมื่อกี้หรือว่าเขาอั้นบ่ โอ้โห ผมก็คือคันมันดังอ่ะเฮาบ่ต้องเล่นหลายคันมันดังคักๆจังซี่ไหนเฮาถอยซะมันคล้ายๆศูนย์ล่ะผมเข้ามา8งวดงวดที่เก้านี่คือ0 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็ดังนี่ผมก็มั่นใจครับเรียบร้อยเข้าป่าเข้าดงว่ามีฮอดศูนย์นะครับ งวดนี้ก็8มันก็ดังดังครับ อันงวดไหนบ่ดังก็เล่นโลดนะครับงวดไหนมันดังก็ต้องถอยธรรมดาครับเพราะว่าเลขมัน ผมบ่ฮู้ดอกว่ามันเกิดหยังขึ้นมันบ่มี8ตั้งแต่รางวัลที่3ตัวหน้า3ตัวหลังนะครับเนาะเขาลืมเอาใส่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะบัดที่นี่ อ่ะต้องย้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่แล้วเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับถ้าเห็นหน้าอาจารย์นอตตี้ add เพื่อนไปหาไปขายหวยไปปักเว็บพนันไปแจกวันเกิดนั่นคือของปลอมนะครับเนาะอย่าไปหลงเชื่อ ส่วนความฝันอาจารย์ฝันว่าอาจารย์เสี่ยวซาเล้งไปเติมน้ำมันแล้วก็งูนี่อ้อมเต็มเลยมีแต่งูหน่อยนะครับบักหลายตัวเลยนะครับเนาะซาเล้งกับ3ล้อเนาะงูกับยังก็ไปเตียวเต็มเลยน่าจะโชคมาแล้วล่ะ เจ็ดบ่ครับงูหน่อย ครับงูก็เต็มเลยนั่นแหละความฝัน นั่นก็ครับ เลขรถซาเล้งวันนั้นใครไปดูเลขรถซาเล้งเราอะไร ฮะ
ขอบคุณมากนะ
936เลขรถซาเล้ง936ครับพี่น้องน่าเอาอีกแล้วเขาเลขเจ้าของอีกแล้ว เหมือนหลายอีกแล้วละคอยงวดนี้ คอยที่ล่างมือ8ให้ได้เด้อพี่น้อง6เขากับมะนาอันหรอกมั้งงวดนี้เนาะ มะนาอันดอก อย่าอันเด้อสาธุนะครับ บ่อันเขากับสำบายนะ6 6 3 6 8 3 8 6 2เนาะ4คู่เก่าเหมือนก่อนเด้ออย่าเพิ่งตัดออกนะครับเนาะ งวดก่อนนี่มันอันตั้งแต่80หมดเนาะงวดนี้มันบ่น่าจะอันตัวรูดแล้วล่ะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่เนาะครับเนาะ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธบริตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอพรขอจะเงาๆจังหน่อย